Uh, it's a movie. Red carpet, the lights going through me. Anytime I rob, it's the new me. Real diamonds on my neck, that's groupies. Flashing lights. All these things come to me. Uh, dressed in price. All my rings got weight to it. You feel that? You feel that?
Smart Profit Academy สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปชมบรรยากาศงาน HFMPartnerAwards ที่นับว่าเป็นค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองศักราชใหม่ ก็ต้องขออวยยศกันหน่อยเพราะ HFM เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ให้สมกับเป็น partner ที่ดีและโบรกเกอร์อันดับต้นๆที่ Smart Profit Academy เลือกมาให้ทุกคนแล้วค่ะ และยังได้เชฟหนุ่มเชฟมิชลินจากชิมบายสยามฟรีดอมมาทำอาหารให้ทุกคนได้ทานด้วยนะคะ อาหารที่อร่อยก็ต้องมาคู่กับเพลงที่เพราะๆถูกต้องไหมคะ บอกเลยว่างานนี้เราได้ฟังมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวเสียงหวานคุณลุลา มาร้องเพลงให้ฟัง ก็ต้องบอกกันตรงๆว่า HFM เขาทำถึงทุกงานจริงๆนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีมิตรภาพดีๆจาก Academy เพื่อนบ้าน ที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มุมมอง แนวทางในการพัฒนานักเทรด และมากไปกว่านั้น HFM เขาเล่นใหญ่จริงๆค่ะ เป็นการมอบรางวัลให้กับ Academy ที่มีระดับมาตรฐาน มีคุณภาพและตั้งใจพัฒนาวงการเทรดอย่างจริงจัง และแน่นอนค่ะทุกคน ในงานนี้ Smart Profit Academy คว้ารางวัลอันทรงเกียรติบนเวที HFMPartnerAwards ในปีนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และแน่นอนภาพบรรยากาศอันน่าภาคภูมิใจนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราขาดทีมงานคุณภาพ ที่เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เรายกระดับจาก Academy น้องใหม่กลายมาเป็น Academy น้องใหม่ไฟแรง และคนที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ partner ที่คอย support เราที่ทำงานอย่างหนักหน่วง คอย support ทุกปัญหา ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ถ้าไม่มีทางออก partner จะบอกให้ไปออกทางเข้า เอ้าชนแก้ว รางวัลนี้เราจะขอยึดเป็นเครื่องการันตีการทำงานของทีมงาน Smart Profit Academy ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบ ต่อนักเรียนทุกคนของเรา เราขอสัญญาว่าเราจะรักษามาตรฐานนี้ไว้ เพื่ออุดมการณ์อันตั้งมั่นตั้งแต่ศูนย์สู่เซียนรุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน และโปรดจำชื่อพวกเราไว้ พวกเราคือ Smart Profit Academy Academy ที่สร้างนักเทรดให้เป็นมืออาชีพ
สามสี่ โอเค